สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตักพามาดูมันเทศญี่ปุ่นนะคะ พันธุ์ที่ตักซื้อมานะคะ ก็คือพันธุ์เบนิฮารุกะเนาะ ตอนนี้เราได้เอาหัวเขามาเพาะเนาะ มาเพาะเพื่อที่จะเอาพันธุ์ไปปลูก อันนี้ได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ยอดก็เริ่มแตกออกมาแล้ว คือตั้งแต่เราปลูกเนาะ ยอดจะแทงขึ้นมาประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ยอดก็จะแตกออกมา อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักระยะหนึ่ง รอให้ยอดเขาแข็งแรงเนาะ เราจะตัดยอดไปปลูกได้นะคะ ก็ตักลองกินแล้วนะคะ มันญี่ปุ่นเนาะ รสชาตินะคะ จะหวานมาก คือหวานแบบหวานจริงๆนะคะ หวานมาก คือหวานกว่ามันเทศไทยเนาะ ที่เราได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วเนาะ ระหว่างหัวมันเทศญี่ปุ่นกับหัวมันเทศไทยเป็นยังไงนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปของตักได้เนาะ ส่วนรสชาติตักลองชิมแล้วนะคะ รสชาติมันญี่ปุ่นจะหวานมากนะคะ หวานจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราลองเอาหัวมาเพาะแล้วก็เอายอดไปปลูก แล้วก็จะเก็บผลผลิตแล้วลองไปต้มอีกทีหนึ่งดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไหมเนาะ กับสภาพอากาศของที่บ้านนะคะ ของที่เมืองไทยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะหัวมันญี่ปุ่นนะคะ ในถุงดำเนาะ แบบง่ายๆมากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันค่ะ ค่ะนี่นะคะ มันหวานญี่ปุ่นแท้ระดับพรีเมียมเนาะ
ตามันยังอยู่
แล้วก็สั่งมาจาก Lazada นะคะ ยังมีสติกเกอร์ยี่ห้อเขาติดอยู่เลยนะคะ ก็สั่งมา 1 กิโลนะคะ ได้ประมาณ 4 หัว เราเอามาเพาะ 1 หัวนะ ที่เหลือเราเอาไปกินนะคะ อันนี้ก็คือ 1 หัวนะคะ วิธีการเพาะของเราก็คือ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ก็ได้ประมาณ 4-5 ชิ้นนะคะ ต่อ 1 ชิ้นต่อ 1 ถุงเนาะนี่นะคะ ยอดก็จะแตกออกมาตามตาเขาเนี่ยนะคะ ตาตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็ฝังดินลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะ ดินที่เราใช้นะคะ เราใช้ดินที่ปลูกมันเทศไทยอยู่แล้ว ซึ่งดินเนี้ยจะมีส่วนผสมของปุ๋ยมูลไก่อยู่แล้วนะคะ แต่เพื่อนๆก็สามารถใช้ดินอะไรก็ได้นะ ในการเพาะนะคะ เพาะเอายอดมันออกมาเนาะ นี่นะคะ ได้ประมาณ 4 ถุง เป็นมันญี่ปุ่นเนาะ เนื้อข้างในเนาะ จะคล้ายๆกับมันเทศไทยอยู่นะคะ แต่รสชาติไม่เหมือนกัน แล้วก็ ดันลงให้เขาอยู่ใต้ดินนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอเขาแตกยอดเขาก็จะแตก ขึ้นมาเนาะ ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไป นี่นะคะก็ อันนี้อายุได้ประมาณ 9 วันนะคะ ก็เริ่มแทงขึ้นมาพ้นดินเนาะ เป็น ยอดเล็กๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ พอโตขึ้นมา ยอดเขาแข็งแรงเราก็จะตัดยอดนะคะ ไปขยายพันธุ์เนาะ เพื่อที่จะเอาหัวมันเทศเนาะมาลองรับประทานดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ